อุ้ยเบิ่งท่าเบิ่งท่าพี่น้อง อุ้ยท่าเจ้าแม่โอ้ยอย่าเฮ็ดคืออะไร
ว่าล่ะ
โอ้ยก่อยเฮ็ดท่าก่อยจะครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับ
จะได้บ่บ่เฮงสิพาข่อยไปเฮ็ดหยัง
หาอะไรกินของสูง
โอ้หาอาหารชั้นสูง
ของสูง
พี่น้องเอ้ยสิไปหาพากันไปหากินอาหารชั้นสูงครับแหย่ไข่มดแดงเบิ่งอุปกรณ์นี่
มึงจะไร
อุ้ย
ขนาดพันแย่งขั้นล่ะ
บ่ทันได้แหย่
ว่าจะแย่ทำไร ไปครับพี่น้องตามไปครับ
ไปตามไปครับพี่น้อง
ไปละไปละข้างเลย
มาครับ
โอ้เดี๋ยวยังหลายตัวนี้
นี่ ต้นนี้บักอย่างหลายเลยห้างมัน
เออ อยู่ท่านเอาตัวนี้
ทนเอาบ่ล่ะ เบิ่งพี่น้องโอ้
จะข้าง
หลายห้างอยู่เลยนี่พูด เฮ้ยเอาห้างใหญ่ๆมันไหมนี่นี่ห้างใหญ่ห้างใหญ่
นี่ข้างไงนี่ นี่
เออเอาเอา
มีใครนั่น
มีใครบ่เยอะ
โอ้มีอยู่มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
อุ้ยมีตัวนั้นบ่เฮง
เออ ปอกปอกปอกขึ้น
ไอ้ยะ โอ้ อุ้ยเบิ่งท่าเบิ่งท่าพี่น้อง อุ้ยท่าเจ้าแม่โอ้ยอย่าเฮ็ดคืออะไร
ว่าล่ะ
โอ้ยก่อยเฮ็ดท่าก่อยจะขำด้วยนี่
เย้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 
เอาห้างไว้เบิ่งโอ้ยเห็นท่านี่ก็ ท่านี่ก็โอ้ยเป็นตาแสบเลยไข่มดแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวสต็อปก่อน
โอ้ยเบิ่งท่ามัน ยังยังกัดดัก มดแดงกัดดักว่ะโอ้ยพอแล้วเอาลงมาเบิ่ง เบิ่ง อุ้ยมดแดงกัดผมหมดที่นี่ ไป
คือเดี๋ยววะ
เบิ่ง
อุ้ยยะยะอู้คือตัวนั้น
ใส่
นั่น มีมีไข่ขาวอยู่
โอ้
เออ
ไอ้ยาครับ เอ
เออคืออยู่
อคืออยู่คืออยู่
เออกัดกัดกัด
โอเคโอเคไอ้เบิ่ง
ไหนพอได้อยู่
โอ้พอได้อยู่ครับพี่น้องนี่
เออห้างเดียวเลยโอ้กระห้างเดียวเลยนี่
ทางเดียวเลยนี่ครับ
มึงนี่สิบห้างหมดเลยนั่นห้างไง
พูดครับอืมเอาห้างไหมห้างไหม นี่ไหมห้างใหญ่ๆห้างนี่นี่
นี่ห้างไงมึงสูงสองห้าง นี่มันจะมันจะถึงไหมนี่
เฮ้ย มันสิถึงบ่ล่ะ
นี่สูงหุ่นห้างบักกันก็สองห้างไงครับ
อุ้ยมัน มดแดงก็สั่งจังให้กัด
กระทำ
กัดหำข่อย
โอ้คือสูงถึงนี่
โอ้ถึงบ่
นี่ไหม
ถึงบ่ล่ะ
โอ้เอาเก้าอี้มายืนตัวนี้
ฮะ
เก้าอี้มายืนเอา
ดีเอาเก้าอี้มายืน
เดี๋ยวเอาเอาที่ใส่เดี๋ยวก่อนทำใจออก
ฮะ เอาเทออกเบิ่งโอ้เทใส่หม้อไปก่อน
ทำใจออก
โอ้
นี่ไข่เฮีย
ให้ให้โตมดแดงมันไตออกให้มันเหลือแต่ไข่มัน นั่นเฮ็ดเฮียอีกโอ้ยไข่มันนี่
เออเสียดายเลย
โอ้ยเจ้าเฮ็ดไข่มันเฮีย เออเก็บกินซะ
ครับ
อืม
อืมพอพอใส่แล้ว
หึ โอ้ยเก็บกินไอ้บนนี้ข่อยจำได้ว่าไม่เหี่ยวบนนี้เลย
อืมเอาล่ะ
นี่นี่เอาห้างนี่ไปเนี่ย ให้เราเห็นห้างใหญ่ๆอยู่นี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 ่ข้างบนนี่นี่
มันบ่ทันเป็นน้ำห้างกำลังโก
ฮะ
คุณอยากห้างคุณห้างคุณแล้วสิเป็นสองห้างคุณทั้งข้างบนสุดยอด
บ่
เดี๋ยวหาอันนี้ก็เป็นห้างก็อยู่ยืนกัน
หาเก้าอี้มายืนที
เดี๋ยวมันเถือมันถึง
ไม่สอบบ่ถึง นี่เอาเอานั่นได้ห้างนั้นบ่ถึงบ่
นี่นี่ถ้าอย่างนี้ได้มันแค่นิดเดียวเอง
มามาคอยแย่เอง
ฮะเอา
คอยแย่เอง
เดี๋ยวคอยหานี่ให้มันยืนก่อน
เอออุ้ย อุ้ยอุ้ยกัดกัด
เรียกกันทำดิ
หมดแดงกัด
จับบันไดเห็น พี่ยิ้มจับบันไดให้หน่อยนะ
นี่มาจับนี่ให้หน่อย บ่าวเฮงเกิดมา
หมอแม่ของข้างล่างเนี่ยอย่าไปไกลอีกอีกอีก เออละเออ เขาเคาะไม้เอาเอออู้ใครอีหลายนั่น อู้ยังหลายเลยอุ้ยเดี๋ยวซุ่ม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 กัน
อุ้ยเฮออกเฮออก
โอ้ยังหลายเลยใครตัวนี้
เบิดยังนี่
ยังสิเบิร์ดขอไปเรื่อยยังไงเออสั่นแหละยัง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  เดาเดาไปแล้วทุกอย่างมันสิ
โอ้มันอยู่จะสุดเลยเนี่ย
ไปละ
โอ้ยมันเหี้ยลงเบิดแล้วนี่
เออหมูแดงกัดข่อยพวกกัดข่อยเอง
โอ้ยอยู่จะสุด
เอาเอามาลงมา เบิร์ละไหนบ่
ลองมึง ถึงบ่เยอะยับเก้าอี้เขาอีกติล่ะ
ถึงถึงอยู่
โอ้เอาล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ แย่ไข่มดแดงครับกินอาหารชั้นสูงครับ อู้ แย่ไข่มดแดงเมื่อยเลย เบิ่งติล่ะครับพี่น้องบ่เฮง
ใครยังไง
พามาแย่ไข่มดแดงอู้หูหู ฮะ
ข้าหัวได้แล้ว
ให้ใส่ใส่ให้ข่อยเอาบีบออกให้บ่
มัน
ให้ข่อยเอาออกให้บ่
เดี๋ยวมัน มือ ห้าหัวมัน
โอ้
คือน้ำหนักหลายๆมันตัวนี้
เป็นจังไดได้หลายบ่เอาเบิ่งกันลงมา
เยอะๆมา
ใส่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  ลงมาแล้วครับพี่น้อง
หนักอยู่
เมื่อกี้แง่สองหังใช่ไหม โอ้
พอได้ปะ
พอได้อยู่พอได้อยู่บ่เฮง นี่นี่ โอ้ นี่ครับพี่น้องเออพอได้อยู่เออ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 
ส่วนห้างมันกำลังเห็ดไหมมันบ่ทันนี่หรอก
พอยังนี่มันเลยเฮา เก็บไว้ไม่ออกแล้วเทใส่หม้อ เฮ้ยมึง ได้หลายปะ
คือบ่ลง อุ้ยเฮียครับ
เนี่ยจ่อย
มันเป็นหลังออกอะ
โอ้ เจ้ากันยะนี่มาที่นี่โอ้เก่งมาที่นี่ ออกจากหำเจ้าระบบนะ
บอกแล้ว
คือว่ามันเข้าไปแล้วมันตายนะ
ตายแล้วกินตายแล้ว
มันเข้าไปได้กิน
ไปไปลงหุ่น
น็อกเครื่องน็อกครับ
ลงหุ่นไหมมีทางอยู่
มีอยู่บ่
เออตัวนี้เอาไว้มันเป็น มันห้างกำลังจอไหม
ไป
ไป
เอาดิมถือหมอมาเลย ไปครับพี่น้องตามไปครับบ่าวเฮง พายแย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้
หาหลอกอยู่เหมือนงานแล้วครับพี่น้อง
พอดีหลังเลิกงานก็เลยเห็นไข่มดแดงก็เลยโอ้ส่วนบ่าวเฮงมาแย่ไข่มดแดงเบิ่งก่อนนะ เพื่อได้กินไข่มาครับ พอดีเห็นมีไข่พอดีครับบ่มีคนมาแย่เด้ในนี่เนาะ
บอก
ว้า เบิ่งติล่ะหมดไหมมันกัดหดกล่องข่อย มันกัดคนหน้าแข้งเจ้าติ แต่ไอ้ มดซุ่มที่เขาไปในกางเกงเจ้าคือสิบ่เหลือดอกเนาะ
ตายแล้ว กิน บ่เหลือดอก
มันยิงกันไว้ก่อนอีกนะ เข้าไปนี่ยิงก็ไปก่อนเลยแหละครับนอกเข้าที ครับพี่น้องขำๆสนุกสนานครับมื้อนี้
บรรยากาศดีเนาะฝนตกไหม
ฝนสิตกครับก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับนานๆ ก็บ่ค่อยได้ว่างนะบ่เฮงเนาะ
เนียน
ช่วงนี้
อุ่นห้างอยู่ห้างห้างห้างอยู่
ถึงแจกของไอ้โควิดนำครับพี่น้อง
อู้สูง
สวัสดี
สูงคุณเร็ว
อู้นี่ดิ อู้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ยังมันล้างอยู่ เดี๋ยวห้างนี้เนาะนี่
เอาเอาลองเบิ่ง
เนาะ
เอาหั่งใบแห้งๆนะจังมันสิมีไข่คือวงหนึ่งนี่ เออนี่แล้วนี่
แข็งเจาะเลยเนาะ
เออแทงเลย
โอ้โหมีเหรอ ก็มีแต่ไข่หน่อย
มีแต่ไข่น้อยๆโอ้ย มีแต่ไข่น้อย
เออ เป็นเมย์
ๆเอาหั่งไหมหั่งไหม หูทางบนทางบนเอา
สูงดี
ถึงบ่ ถึงอยู่นะ
ถึงอยู่แล้ว นะ
ลอดสายไฟเข้าไป มดแดงแตกเต็มขนาดมันเลย ผู้ใดมาเนาะน่ะ มันบ่เฮง ผู้ใดมาหาเจ้าอ่ะ ผู้
เหมือนบ่
บ่สงสัยก็จะไปโรงพยาบาลหรือเปล่านะ
ทางใดเนาะพอได้บ้างพี่น้องเนาะ
โอ้เร็วๆโอ้ยห้างนี้พอแล้วละหมดกัดครับพี่น้องอื้อเบิ่งเบิ่งทายแย่เบิ่งทายแย่เบิ่งทายแย่ <laughs> อู้ลีลากันแย่ไข่มดแดงครับ <laughs> อู้แล้วครับพี่น้องเบิ่งลีลากันแย่ไข่มดแดงเด้อ <laughs> หลอบจัดอีหลีนะเจ้าเนี่ย <laughs> พอแล้วเอาลงมาเบิ่งมันได้บ่อู้จนทางมันแตกหมดเลย เบิ่งมันได้บ่
เรื่องหนักได้หรอกสิมาหรอก
โอ้หนักหนักหนักให้เบิ่งอยู่ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยเบิ่งเบิ่งพี่โฮม อุ้ย
เออ ทางนี้โอ้
เบิ่ง ไอ้
อุ้ยได้หลายได้หลายครับได้หลายอุ้ย
เอ้ย
หลายหลายหลายอุ้ยอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บ
ปาด
อันนี้ออกก่อนอุ้ยมันอุ้ย
เก็บใบไม้ออก เอออุ้ย
อุ้ยของ
อืม
อุ้ยเบิ่งเบิ่ง
ไปทางยังไงล่ะ
อุ้ยได้หลายได้หลาย
โอ้ถ่ายแย่มันได้เพราะในถ่ายแย่เอาเทเทออกเทออก
ครับอุ้ย เด้อมึงเด้อมึงเด้อ
อุ้ยหมดกัด ไอ้
อุ้ย
คือบ่ออกอย่าเทลงขี้ดินเด้
โอ้โหนี่
เออ
โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง้เบิ่งเบิ่ง
โอ นี่ยังหลายตัวที่นี่
อู้
พอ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 
ไปว่าขัวยังเฮา
เออ
ยังยัง
เอาให้เบิดเอาให้เบิดเอาไปขัวไปขัว เอออุ้ย
โอ้
ไปไปอุ้ยหมดกัด
ขายแพงหรอก
โอ้ตาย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 สมบูรณ์จะเขาขายแพง
ปาด
อุ้ย
สุดยอดเลยเฮา
ไอ้ ไอ้ถือไปเจ้าไอ้เบิด
ยังไง ทำไม
อุ้ยอุ้ยหมดกัดครับพี่น้องโอ้ ยังหมดกัดยังเจ้านะ
เดี๋ยวมัน
ฮะเฮ้ย เอาเฮ็ดจังไหนเว้ยเราสิหนีไปใส่เลยสิเบิ่งมดกัดบนไหนเจ้า เว้ย โอ้ยมันตายแล้วอะ มันต้องไปบีบมันดอกมันแค่ไตเข้าไปมันก็ตายแล้ว ยิ่งกว่าใบก้อนอีกได้นั่น เออ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบสำนีแล้วนะครับ
เอาไปเดี่ยมเถือเอาหมอ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไว้ติดตามคลิปหน้าครับ
จะได้เข้าครัวบ่ก้อยที่หลับ
โอเคครับไปเอาไป
ก้อย
จักสิไปขัวไปยังค่อยเดี๋ยวนะ